ตลาดนัดโคกระบือ ทั้งอันบ้านดอนทอย อำเภออากาศจังหวัดสกลนครพี่น้อง เสาร์วันจันทร์ที่ 6 เดือนตุลา 2568นี่พี่น้องควายหลายอยู่แต่ว่าเขาเจ้าก็ซื้อกันเกือบเบิดแล้วล่ะ เขาเจ้าก็พ่นสีไปเบิดแล้วเขาเจ้าซื้อเอาเบิดแล้ว ฟังข้างนี้ เป็นยังต่อราคากันอยู่ มาสาบ่ทันได้พี่น้องเขาเจ้าเสือบ่ได้เด้ เขาเจ้าพ่นสีไปแม่นบ่ได้นี่ นี่แม่ใหญ่ๆสีเขาเจ้าก็พ่นสีเอาเลย นี่ ออกลูกหน่อยก็มี เขาเจ้าซื้อกันเรียบร้อยแล้วนี่ก็ได้
เขาซื้อเดี๋ยวเวียด
เนาะเขาซื้อจักบาท
เหลือแต่ลูกมัน
โอ้ ลูกมัน11,500แล้ววะ เหลือแต่ลูกมัน นี่พี่น้อง ฟังนี่เขาเจ้าก็ซื้อเอาบ่ได้เด้ โอ้เขาเจ้าซื้อกันไว้เด้พี่น้องทราบอะไรได้มาซื้อควายซื้องัวเลี้ยง มาซาเรียบร้อยบ่ได้พี่น้อง บักเบิ่มบ่
เบิ่มครับ
โอ้บักเบิ่มเพิ่นว่า
หาได้น้องได้2 เดือน
น้อง2 เดือนล่ะ มันสูงเท่าใดล่ะ
แม่เอาน้องมันแม่มันขัดเด้เอื้อยมัน
โอ้
ตัวแรกขัดเอื้อย
เออ
ตัวนี้เถิก
ตัวนาเอื้อยตัวกับแม่คือกัน
อยู่เฮือน
ลูกบักเบิ่มบ่ติ
แม่นขั้นหางหมูเหียนมันบักเบิ่ม
โอ้เบิ่มในหางเหียนบ่
แม่น
โอ้เพิ่นว่าเบิ่มหางเหียนเด้อสังเกตหางเอาซั่นเพิ่นว่า หางเหียนเบิ่มเท่าใดราคาเพิ่น
ห้องเช่าหาครับ
โอ้ 25,000
แม่น
มันสูงเท่าใดนี่
มันยังบ่ได้แทกจักเทื่อเด้อ
กะ 120บ่
ย่านกายอยู่
ไกลเด้อเนาะบ่อยู่เด้อเนาะ ลูกเบิ่มพี่น้องราคา 20,000
25,000
25,000 5,000หรือ500
5,000
โอ้ 25,000 ราคาต่อได้เนาะ
แม่น
เบอร์ติดต่อเขาศูนย์หยังเนาะ
081
081
705
705
3326
3326ป้อนยังล่ะ
พอเพียนบ้านเรา
เพียนมาเราเนาะ
อำเภอเซกา
เซกาอยู่เฮือนก็มีอีกอยู่
อยู่เฮือนมีแต่น้องกับแม่
โอ้น้องกับแม่มันเอาพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามา
สนใจไปเลย
เห็นพอพันธุ์ใดเนาะ นี่
ส่งพร้อมก็ได้
โอ้ส่งถึงที่เลย พี่น้อง
โอ้หัวจะมาบ่ครับ
ครับครับพ่อเพชรให้เพิ่นไล่ไปได้แล้วนะให้เพิ่นไล่ไปได้แล้ว
โอ้ยผมให้เพิ่นย้อนสาม
โอ้เพิ่นไว้เพิ่นจะได้เท่าไหร่
ขายแล้ว
บ่ เข้าคามสาม
ได้สามสาม
โอ้
ผมจะ
งามงามงามลูกบอกยังเหรอ
27 2ยังนี่นะผมว่า
โอ้เพิ่นนั่นขายคามไป
เพิ่นจะขายขาม
คิดแต่หางเขินเลย
หางเขินบ่ ลูกเบิ่ม โอ้เพิ่นว่าลูกเบิ่มมันหางสั่นมาแม่นบ่เขาเจ้าว่าเพราะยังไงว่าสังเกตเอาเด้อเบิ่มหางสั่นเด้อว่าซั่น
มาบ่ท่านของผมแม่
บ่งามบ่
เขาเจ้าเอา
เท่าใดราคาสิขายนั่น
32,500
32,500พี่น้องราคาห้องต่อได้ยักหน่อยเนาะ
นิดหน่อย
เบอร์ติดต่อเขา0
93
093
215
215
3415
3415พี่น้อง
ถามหาขนาด
บ่ ครับครับบ่ สาวบางไงพี่น้องเอาผู้ใดสักได้ไปเลี้ยงได้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้เขามาไวๆได้มีตัวเดียวนี่ได้งามกว่าหมูในตลาด นี่ เอาเฝ้าโทร <laughs> บ่ เอาพี่น้องเอาโทรเข้ามาให้ห่างมาแล้วคนก็ได้เต็มแล้วคนก็บ่ได้เต็มเพราะว่าควายมันก็เบิ่มเบิดแล้วล่ะมันหน่อยลงแล้ว นี่ มันก็ได้อยู่ให้บ่ได้หลาย ไอ้พวกละ10ละ20นี่แหละ นี่ หลายได้ห่างเขามาหลายเด้ เขาเจ้าก็ซื้อต่างฝ่ายต่างซื้อพี่น้องแม่นเบิดเหรอในห่างเขาว่าสิเรื่องนี้ นี่ แต่ว่าก็สิได้อยู่บ่หลายตัว ไปฮอดเศร้าอยู่บ่
มัน
ฮะ ได้10ตัวมันเป็นหยังคือได้หน่อยเถอะ
แฟงชื่อไม่
มันแฟงมีแต่แฟงกับแฟง <laughs> บ่มีถือจักเสียแฟงอย่างเดียว โอ้ยเกิดเนาะ
เฮือนเป็นหลังเนาะ
เนาะแฟงแฟง
หลังเยอะ
ฮะ
ขาดทุน
ขาดทุนเอาขาดทุนเป็นยังบ่เวียดก็ได้
ขาดทุน
บ่ไม่ได้เลี้ยงเนาะ ไม่ได้เลี้ยงเว้ย มีแต่แฟงแฟงผู้เลี้ยงมันสิตายผู้เลี้ยงบัดนี้ โอ้ยมีแต่
ได้บ่
เนาะ ปงเวียด ว่าแฟงว่าซั่นควายแฟงว่าซั่น มันมีแม่มันก็มีลูกแล้วบ่
โอ้ยได้เท่าได้เดือนนึง
โอ้ โทนเขาบ่เอาบ่นี่
นมก็ตึงแล้ว
38,000บ่มองสิขายนั่น
เออ
โอ้เวียดให้เท่าไหร่เวียดให้เท่าไหร่
ไม่ขาย
35,000
บ่จักบาท
ขาย42,000เลย
บ่ขาย
โอ้ บ่ได้กันบ่ได้กันดอก ปล่อยแม่สงสัยสิซองแรก เพิ่นจะได้40,000เดี๋ยวเวียดให้แล้ว 33,000แล้วกันละไปนะคือเฟียกันอยู่เลขกันนะบ่ แล้ว
นี่ฮะ
แม่สาวหน่อย ลูกยังลูกเพิ่น
ลูกเจ้าเบิ่มนะครับ
ลูกเจ้าเบิ่มติ นี่ลูกบักเบิ่มเพิ่นว่าพี่น้องเท่าใดราคาเพิ่น
เปิดไว้13ครับ
โอ้ 13,000ราคาห้องต่อรองได้ห้องห้อยสวน เบอร์ติดต่อเบอร์
093
093
50
แล้วก็
650
650
7578
7578พี่น้องแม่นางแม่สาวสาวน้อยลูกเบิ่มงามๆพี่น้องชิ่งดีอยู่ดิ ราคาห้องต่อรองได้ฟ้าวโทษเด้อพี่น้องเด้อมีตัวเดียวนี่ดิ เฮ็ดได้ เขาเจ้าซื้อไปใส่นิดหน่อยก็เอา
ไปเหนือไปเหนือ
ไปเหนือเนาะ โอ้ไปเหนือนี่เอารุ่นนี้เนาะ โอ้ยยายพิษณุโลกของตัวนี้เต็มรถพ่อว่า
ตัวได้ไปไหม
โอ้
อย่าลืมนะ
เต็มรถคือเก่ามาทางพี่ก็เต็มคือเก่า โอ้ มาฟังนี่ก็เต็มคือเก่าเนาะยายเนาะ โอ้รุ่น แม่ลูกอย่างเดียวเลยบานพุ่นน่ะ มาย่ำใดเดี๋ยวย่ำนั่นเพิ่น ปล่อยมันหลายพี่น้องพุ่นน่ะ เขาเจ้ามารับซื้ออยู่ทางตลาดอัน
ควายค่อยนี่ควายค่อย
ของเจ้าบ่
12 ตัว
เจ้าไปยกมาแต่ไสล่ะ
ยกมาแล้ว
จักบาทเจ้าขาย12 ตัวนี่
12 ตัวขาย 70,000
70,000 โอ้
ถึงตัวละจักบาท
เวียดออดไปยกมาจักแล้วจักตัวเท่าไหร่ล่ะเวียดออด ไปยกคอกมา
70,000 70,000
70,000 12 ตัว
12 ตัวตัวใหญ่สี่
โอ้ใหญ่สิ
ตัวน้อย
โอ้
ตัวจ่าย 70,000
เวียดออดไปยกขั้วมา แต่ว่ามันหันจากจอย นี่พี่น้องเต็มรถเขาเจ้าหนึ่ง ที่ใส่หลังมันแล้วพี่น้อง สงสัยสิเหลือแต่ลูกมันบ่ เวียดเอาแล้วเหลือแต่แยกลูกแม่แยกลูกเอา คือพ่นสีละสัน
พ่นแล้วเพิ่นบ่ขายมันขาดกันอยู่ 2,000
โอ้บ่ได้ละกัน
บ่ครับ
เพิ่นว่าบ่ได้กันเขาเจ้าแล้วบ่ได้ขายว่า พอพัน พ่นสีแล้วบ่ได้เอากันเด้อเพิ่นว่ามันอันนั้นราคาบ่ได้กันว่าซั่น เพิ่นจะได้เท่าใดราคาเพิ่น บักเถิกไงนี่ โอ้เวียดให้เท่าใดแล้ว
46ครับ
โอ้เหลืออยู่ 2,000
2,000พ่นสีแล้วเพิ่นเลย
พ่นสี 48
บ่แล้วแล้ว
ก็แล้วก็คือวาง
เถิกไงพี่น้อง เขาเจ้าทวนแล้วบ่ได้เอากันว่าราคาบ่ได้กันว่าซั่น
เขาฉีดแล้ว
โอ้เวียดฉีดราคาแล้วบ่ขายเลยบาทนี่ มันให้เท่าใดล่ะเวียดน่ะ
มันให้46
46
เอาบ่ขาย
อยากได้เท่าใดบาทนี่
ได้48ครับ
โอ้ลูกบักหยัง
โอ้ลูกบักสายพญาหงส์
สายพญาหงส์ สูงเท่าไหร่ความสูง
สูงนี่ยังบ่ทันแท้แต่ว่าสูงแน่นอน
โอ้สูงทั้งสูงนี่สูงแต่ว่าท่านได้แทกไว้
140ขึ้นอยู่
เนาะ มันได้จักปีแล้วพญาหงส์นี่
พญาหงส์มันก็สิได้
แขวคู่แรกบ่
เออสิย่างเขาเดือน 12ในปีที่3
ปีที่3เสื่องเป็นไปซ้ำนี่
โอ้พอดี
พอดีเสื่องเนาะ
ครับ
ผู้จะเอาไปเสื่องว่าควายได้บ้านเนาะ ไปเสื่องควายคอกไปคุ้มฝูงเลย ราคาสิเปิดหลายไปเลยบัด
ราคาก็บ่เปิดแล้วมองขายเลย
โอ้มันขายเท่าไหร่
ขาย48
โอ้ 48,000ดิขายเลย
ขายมองขาย
มองขายพี่น้องบ่ได้ต่อรองก็ดีเด้เพิ่นว่าบ่เปิดพุ่นน่ะขายบักใหญ่
บ่มีแล้ว
เนาะ ทำก็สองไข่อยู่ นี่สมได้เนาะนี่พี่น้องของห้อยไส้
ครับ
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์0
082
082
852
852
422
7422เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้เฮ็ดพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าราคา 48,000 ว่าซั่นราคานี่ราคาบ่แม่นราคาห้องเด้ราคาขายเลยเด้
อันนี้เวียดสีแล้วจะไปตื่นเขาให้
อ๋อเวียดพ่นสีไปสิดอกมันบ่ได้ราคาเพิ่นเลยบ่ขาย
เขาให้46,000
เนาะค่ากันที่ 2,000
ค่ากัน 2,000 เช่าซะ
เนาะบ่ขายบ่ขาย
หอยบ่ขายเด้
แต่48นี่ขายเลยแม่นบ่เอาโทรมาพี่น้องโทรเข้ามาหาหอยไส้โอ้ อันนี้ก็ไปนี่ยังบ่เต็มหมดเลยยังเอาอีกอยู่บ่นี่ เอาไปขึ้นขั้นไหนนี่โอ้ไปไสนี่
ไปลำพูนครับ
ลำพูนโอ้ลำพูนก็มาพี่น้อง
ลำพูนครับ
พิษณุโลกลำพูน เอาแม่ลูก คุณนะพี่น้องอะไรกับพิษณุโลก อันนี้ลำพูนว่าซั่นในห่างฟังพุ่นเป็นห่างเวียดบัน หอยเวียดนามฟังนี่ล่อถ้าขึ้นรถพี่น้องซับลาบอยู่นี่ แม่นเบิดแล้วนี่ ให้ห่างคนเขาเจ้ามารับซื้อไว้ซื้อไป ซื้อส่งเมื่อประเทศเขาเจ้าผู้ไทยน้อยเนาะโอ้ห่างยาวดีเนาะ ห้างไฟละห้างไฟละ
เอางัวมาขาย
เอางัวมาขายเบิดละ แม่ใหญ่อยู่พี่น้องติดมูลาว่ามันคือดำปึ๊ด ท้องบ่นี่
ท้อง6 เดือน
ห้างเฮาบ่ โอ้ห้อง6 เดือน มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่
4 ตัวแล้ว
โอ้ลูก4แล้วสูงเท่าไหร่ ความสูง
140
104สมยังไว้ในท้องเพิ่น
เพชรพารวย
เพชรผ้ารวย เพิ่นสมเพชรผ้ารวยไปได้4 เดือนแล้ว นี่พี่น้อง ราคาเด้อบัด
41,000ครับ
41,000ราคาห้องต่อรองเอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์
086
086 240 4753เอาพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันติดมูลาอยู่ดอกสีมันอยากดำอยู่หางกันดกดีอยู่
ว่านี่กู
เนาะวันนี้โกนี่ เอาผู้ใดมักสายนี่ก็โทรเข้ามาพี่น้อง เอาขนขึ้นมาบ้านเวียดนามได้สิได้หลายจักตัวงวดสิได้จักตัวงวดนี่ ไล่ขึ้นมาพี่น้องแม่นเบิดแล้วนี่ของเวียดเบิดแล้วนี่ สีนี่พี่น้อง กำลังลำเลียงขึ้นอยู่ ลำเลียงขึ้นรถ มันมีสองเวียดนี่ก็เวียดหนึ่งคือกันนี่ก็เวียดหนึ่ง เวียดปลอมพักนั้นเนาะ <laughs> เวียดปลอมพังเนี่ยนี่เวียด เต็มรถอยู่ป่ะโอ้เวียดปลอมก็ได้เต็มรถคือกัน กล้วยมันไหล <laughs> อ๋อ พอได้ซื้อได้ขายพี่น้องเขาเจ้าก็อันนั้นดีกันดีขาซื้อดีอยู่เวียดก็ได้เพิ่นว่าราคาก็ขยับอยู่ นี่พี่น้อง โอ้เขาคงสิก็มีเนาะ นี่พี่น้อง บ่จักบาทละบักลาขายจักบาทละ12,500โอ้เขางอเขางอขายจักบาทลูกหล่ะแล้วขายจักบาทละ เออ เนาะ เออ เนาะ คือพ่นสีใส่ล่ะคือเอาเมื่อบ่ บ่ได้กัน โอ้ซื้อต่อเขาเจ้า โอ้ เพิ่นซื้อต่อกันพี่น้อง ใจจอย เพิ่นซื้อเจ้าบาลตานี่10,000 <laughs> 10,000 ว่าซั่นพี่น้องเขาเจ้าซื้อกัน โอ้อันนี้เขาเจ้าไปไสนี่เขาเจ้าไปไสนี่
เอาไปอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์เนาะเอาไสนี่เนาะอุตรดิตถ์เนาะ โอ้ได้หลายอุตรดิตถ์ก็ได้พี่น้อง คุณนะหกล้อ เต็มรถพ่อว่อเลย แต่ว่าซื้อคนละใส่ก็เวียดเนาะ เขาซื้อ เสื้อน้อย
ใส่น้อยใส่จอย
โอ้เวียดเพิ่นเอาอ้วนเขาเพิ่นเอาน้อยจ้อย เอาราคาถูก
ราคาถูก
<laughs> เพิ่นว่าเอาราคาถูกว่าซั่นพี่น้องรุ่นนี้ นี่พระเจ้า เต็มรถคือกันนี่ก็ได้ อ่านบ่นั่นแม่มันนั่น
บ่ค่ะมันอ้วน
โอ้แม่สาวบ่ โอ้สาวคืออ้วนแท้ โอ้แม่อ้วนพี่น้องมันอ้วน จักบาทละแม่น่ะราคาเพิ่น
ขายคู่นะคะ
โอ้เป็นคู่
ค่ะ
เท่าไหร่คู่หนึ่ง
หนูห้อง8ค่ะ
80,000
ค่ะ
โอ้นี่พี่น้องเพิ่นว่าแม่คู่นี่ห้องไว้80,000ว่าซั่นราคาห้องต่อรองได้ ผู้ใดสนใจก็จังโทรเข้ามาสอบถามเพิ่นพี่น้อง 80,000 สองตัว นี่แต่ว่าหันอ้วนเด้ ราคายังต่อได้เนาะเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ยังเนาะ
091
091
094
094
9042
9042ถ้าได้บ้านเฮา
บ้านทำเต้า
บ้านทำเต้าเนาะนี่พี่น้องเพิ่นอยู่ทำเต้า เพิ่นห้องไว้80,000ว่าซั่นพี่น้องเป็นควายแม่สาวได้เพิ่นว่า
แม่สาว
เนาะ แม่สาวยังบ่ทันได้มีลูกอยู่ เอาพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ เป็น ควายเลี้ยงพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองนำเพิ่นเอา พระเจ้ากำลังลำเลียงขึ้นพี่น้องไล่ขึ้น ของหอยเวียดนาม เพิ่นก็เข้ามาซื้อหลายเจ้าอยู่เด้พี่น้อง เอาทั้งงัวทั้งควาย ซื้อยกคอกยกฝูงก็มี ขายดีอยู่พี่น้องราคาก็เริ่มตึงขึ้นจังหน่อยเพิ่นว่าราคาเริ่มดีขึ้นอยู่ ก็ผู้ใดมีงัวพี่ควายก็เลี้ยงไว้พี่น้องเริ่มแล้วล่ะราคาก็เริ่มตึงๆขึ้นแล้วล่ะแต่เฮาก็เน้นเลี้ยงอ้วนๆไว้ อันเฮาเลี้ยงจอยมันก็บ่มีราคาเด้ ถ้ามันอ้วนมันก็ได้ราคาอยู่พี่น้อง ไปขึ้นไป โอ้ยแมนมันแมนประตูอัน 8,000
เขาก็มาขายหัดเวียดเด้ ไม่นั่งขายแล้ว
โอ้ตัวนี้ตัวผู้หรือแม่นี่
ตัวผู้
บักเถิก แม่นางขายจักบาทล่ะ
6,300
โอ้นี่เพิ่นขาย 6,300 ตัวนี้นั่น ตัวแม่ ตัวผู้ยังจักร้อยละบัด
6,200
โอ้ 6,200 เลื่อนกันร้อยเดียว แต่ว่าตัวแม่นี่แพงกว่าร้อยหนึ่งอันนี้ 6,200 ราคายังสิลดได้อีกอยู่
คุยกันครับ
โอ้จะคุยกันเนาะเอาพี่น้อง
ส่งทางไกลกัน
เพิ่นว่าราคายังคุยกันได้อีกเบอร์เขาศูนย์หยังบัดนี่
0611
0611
363
363
762
762เนาะ เอาผู้ใดอยากได้ควายน้อยพี่น้อง โทรเข้ามาโทรเข้ามา
ทางเขาจะได้ครับ งัวมันสิเกิน
พ่อลูกนี่พ่อลูกนี่จักบาทละตา พ่อกับลูกนี่
85,000
85,000โอ้พ่อกับลูก
พ่อกับลูก
พ่อกับลูก 85,000ลูกพ่อลูกแม่หรือลูกเถิกล่ะ
ว้ายพ่อกับลูกลูก
โอ้ลูกกระเถิกได้ทองมีอีกบ่ได้ทองนั่น
มี
ได้ทอง
น้ำโศกน้ำโศก
โอ้บักน้ำโชค
เออ
สองตัวนี่ 86,000
เออบักนั้นโศกไส้บักนี้บักน้ำ
โอ้บักนี่น้ำโชคบักนั้นบักโชคไส้
เออบักพ่อมัน
โอ้พ่อนี่โชคไส้ อันนี้เป็นน้ำโชค ราคา พ่อกับลูก 8,500 บาท มีเบอร์บ่ละตู้ เพิ่นว่า 8,500 ว่าซั่นพ่อลูก มีเบอร์บ่ละตา
เบอร์ 0
ศูนย์หยัง 093
224
224
7404
7404เอาพี่น้องพ่อเขียนเด้อซื้อเพิ่นเพิ่นว่าเป็นพ่อกับลูกเด้ พ่อลูกพ่อลูก เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามา